ถ้าถามไทยถึงดาราโอ้โหบอกเลยงานไม่ค่อยมี
จริง
ละครมันไม่ค่อยปังจริงๆนะคะดาราก็บอกว่าให้กำลังใจดารากันบ้าง
ถูกต้องค่ะ อืม
คนหนึ่งที่พูดได้เต็มปากเต็มคำว่างานลดนะจนต้องประหยัดเงินก็คือพี่กิ๊กมยุริญค่ะซึ่งได้รับผลกระทบเต็มๆนะงานแสดงตอนนี้เหลือแค่ซิทคอมเป็นต่อเลยแล้วก็รับเชิญเรื่องอื่นๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเลยจากที่เมื่อก่อนค่ะพี่กิ๊กเนี่ยเคยจับจ่ายใช้สอยหรือว่าไปทำบุญแบบเต็มที่เต็มเหนียวตอนนี้ค่ะต้อง
ค่ะ
plan การใช้จ่ายอย่างรัดกุมอย่างไรก็ตามค่ะพี่กิ๊กเนี่ยก็ยังดีนะบ้านเราก็ยังดีนะที่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์ค่ะหากลองปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตก็จะรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้แน่นอนจ้ะ
คือถามว่าดาราก็กระทบนะแจ๊กกะลีนทุกวันเนี้ยพี่เองพี่กลับมางวดเนี้ยพี่ก็ต้องแบบมีการแบบวางแผนการใช้เงินเนาะเมื่อก่อนอะเราใช้เราอยากจะทำบุญเท่าไหร่เราทำเราอยากซื้ออะไรเราซื้อเลยเนี่ยตั้งแต่กลับมาละครเราน้อยลงงานแสดงงานอีเวนต์ต่างๆมันน้อยลงพี่กิ๊กก็ต้องมีการปรับตัวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าทุกคนต้องปรับตัวค่ะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคืออยากเป็นกำลังใจให้เราสู้ไปด้วยกันนะคะพี่กิ๊กเข้าใจเลยค่ะแต่กิ๊กอยากจะเรียนอย่างนี้นะว่าเราอย่างน้อยเราเป็นคนไทยเรายังโชคดีนะคะเรามีผืนแผ่นดินไทยที่อุดมสมบูรณ์เศรษฐกิจไม่ดีมันก็เป็นช่วงหนึ่งนะแต่ถ้าเรายังขวนขวายพยายามแล้วก็มีการประหยัดอดออมเนี่ยยังไงเราจะต้องรอดวิกฤตนี้ได้
ดาราเขาก็สู้ชีวิตลุยกันเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ